สวัสดีค่ะ เข้าสู่ช่องสับปะรดเพื่อนน้องช้างอีกแล้วนะคะ สวัสดีพ่อพ่อแม่แม่ทุกๆทท่านนะคะ ที่เข้ามาชมช่องสับปะรดเพื่อน้องช้างค่ะ เข้ามาแล้วช่วยกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ด้วยนะคะ วันนี้มีงานได้ไปลงอยู่ที่ปางเขาชีจันทร์ค่ะ ไปลงให้คุณยายขวัญเมืองค่ะที่ตกงานมาจากวัดสมานค่ะ วันนี้เพิ่งขนมาค่ะเพิ่งเพิ่งกำลังจับขึ้นรถมาค่ะ ขอขอบคุณพ่อพ่อแม่แม่ทุกๆทท่านนะคะ ที่เมตตาคะแนน ค่ารถแล้วก็ค่าสับปะรดให้แก่ช้างขวัญเมืองค่ะ แม่ยายขวัญเมืองค่ะ ขอขอบคุณแม่แม่ทุกๆทท่านนะคะ ที่เมตตาเพื่อนชาวช้างที่ตกงาน ทุกเชือกเลยค่ะ แม่แม่ท่านไหนเข้ามาดูเข้ามาชมแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ด้วยนะคะ กดติดตามด้วยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ